การนำเสนอที่ดีเนี่ยคือควรจะนำเสนอเนี่ยได้ตรงวัตถุประสงค์นะครับได้ตรงกับกลุ่มคนฟังนะครับคือประเด็นสำคัญคือคำว่าดีเนี่ยนะครับคือดีกับคนฟังนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้นะครับว่าคนฟังเนี่ยอยากได้อะไร นะครับคนฟังเนี่ยเขาต้องการอะไรและเราจะนำเสนอเนี่ยได้ตรงกับที่เขาต้องการ เเรื่องสำคัญผมว่าเป็นเรื่องของน้ำเสียงด้วยนะครับน้ำเสียงเนี่ยควรจะไม่เป็นน้ำเสียงที่โมโนโทนนะครับควรจะเป็นน้ำเสียงที่มีพลังนะครับชัดถ้อยชัดคำนะครับและการเล่านะครับในการนำเสนอนะครับผมรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ธรรมชาติเนี่ยจะไม่ชอบวิชาการมันเหมือนง่ายครับเรานำเสนอเนี่ยเพื่อที่จะย่อย ให้เขากินได้ง่าย และการนำเสนอที่ดีนะครับสำคัญคือเรื่องของสไลด์สไลด์เนี่ยเอาเป็นขาวดำเนี่ยน่าจะง่ายสุดนะครับและสำคัญตัวอักษรให้มันใหญ่นิดนึงนะครับอย่าคิดว่าเขาจะเห็นเหมือนที่เราเห็นนะครับและสำคัญนะครับเรื่องของสไลด์เนี่ยอย่าไม่ต้องเน้นนะครับสไลด์เยอะ เพราะคนฟังเวลาฟังนะครับเขาจะฟังผ่านเรื่องราวที่เราเล่าและในเวลาที่เหมาะสมด้วยเพราะธรรมชาติคนฟังนะครับฟังไม่ได้นานหรอกครับคือฟังนานๆเนี่ยมันก็จะมันก็จะเริ่มสมองจะเริ่มล้าไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเราควรจะรู้นะครับว่าเราจะกำหนดเนื้อหากับเวลาเนี่ยให้กระชับยังไงนะครับและสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเราพูดเนี่ยคนฟังต้องได้อะไรนะครับไม่ได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูดนะครับแต่ต้องพูดในสิ่งที่คนฟังอยากฟังครับ เราต้องเตรียมเนื้อหานะครับและข้อมูลเนี่ยนะครับในสิ่งที่คนฟังอยากจะได้เช่น สมมุติว่าคนฟังเนี่ยเขาอยากรู้เรื่องวิธีการ เราก็ต้องพูดเรื่องวิธีการคนฟังอยากรู้เรื่องสินค้า เราก็ต้องพูดเรื่องสินค้าดังนั้นผมว่าเรื่องคนฟังนะครับเป็นเรื่องสำคัญเราต้องดูให้ดีว่าเขาอยากได้อะไร และสำคัญนะครับพอเรารู้ปั๊บน้ำเสียงการถ่ายทอดเรื่องของการย่อยเนี่ยเราจะเตรียมให้เขาได้ดีนะครับแต่สำคัญสุดนะครับ เรื่องเวลานะครับให้มันเหมาะสมนะครับอย่านานเกินไปเราต้องย่อยให้เขารู้สึกว่าเออมันง่ายเข้าใจง่ายแค่นี้แหละครับถ้ารู้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับและเราพูดสิ่งที่เขาอยากฟังนะครับอันนี้แหละผมว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ ผมว่าก็คือเรื่องของการสื่อสารนี่แหละนะครับคือผมแนะนำนะครับไม่ควรพูดหยาบ ไม่ควรพูดลามกนะครับหรือไม่ควรพูดล้อเลียนนะครับหรือเอาคนอื่นเนี่ยมาพูดพาดพิงนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยการพูดมันดูสนุกนะครับแต่เราไม่รู้ว่าใครชอบไม่ชอบจริงไหมครับเพราะคนฟังจะมีหลากหลายอะนะครับและสำคัญผมว่าเรื่องของการเมืองเรื่องของศาสนานะครับไม่ควรเอามาพูดเลยเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับคือถ้าเรานะครับพูดเป็นกลางเนี่ยนะครับโดยไม่ต่อว่าใคร โดยไม่พาดพิงใครนะครับ พูดแล้วกลับมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเออว่ะมันไม่ทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ดีอะนะครับผมเชื่อว่าการพูดครั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นการพูดที่ดีนะครับทำให้อย่างน้อยเขาก็จะชื่นชมเราอะ เรื่องแรกเลยเรื่องที่เราเล่าเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องจริงครับ เพราะถ้าสิ่งที่เราเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง เกิดจากประสบการณ์เราจริงๆนะครับเราจะเล่าได้อย่างไม่ติดขัด นะครับเพราะเราเนี่ยไม่สามารถจะเอาเรื่องโกหกมาเล่าได้จริงป่ะเวลาเล่าเนี่ยเราก็จะมั่นใจดังนั้นนะครับไปใช้สินค้าจริงๆครับผ่านประสบการณ์จริงๆครับตื่นเต้นและรักธุรกิจจริงๆครับแล้วเราจะพูดได้ดีแน่นอนนะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับเวลาในการนำเสนอเนี่ยเราต้องเข้าใจเนื้อหาที่เราเล่านะครับ ไม่ใช่ท่อง เพราะหลายๆคนการท่องเนี่ยคือเราท่องไปเนี่ยบางทีมันก็ลืมจริงไหมครับแต่ถ้าเราเข้าใจเนื้อหาที่เราเล่านะครับมันจะเล่าได้อย่างธรรมชาติมากๆนะครับและสำคัญอ่า มั่นใจในตัวเองครับ มั่นใจในตัวเองนะครับเราต้องมั่นใจในการเล่านะครับว่าเราทำได้ และสุดท้ายนะครับ สนุกกับมันครับ ถ้าเราสนุกคนฟังจะสนุกกับเรามันเหมือนเวลาเราเล่าเรื่องตลกอะครับถ้าเราเล่าเราไม่ตลกอะคนฟังก็ไม่ตลกแน่นอนจริงไหมครับนั้นต้องสนุกกับการเล่าครับต้องรู้สึกดีกับการที่เราได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนนะครับเพราะว่าแบบนี้แหละครับเราทำอะไรมีความสุขนะครับเราจะทำได้ดีอย่ากลัวนะครับการนำเสนอเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะมันคือคุณสมบัติหนึ่งของคนที่สำเร็จบนโลกและการนำเสนอธุรกิจเรานะครับมันคือโอกาสดีๆมันคือเรื่องราวดีๆครับที่ทำให้ชีวิตผู้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
วิธีการเข้าอัปเดตความรู้เพิ่มเติม หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ สอง กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway สาม เลือกโปรไฟล์ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ หรือสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ Amway หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ Amway สอง กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway สาม คลิกเลือกเมนูศูนย์การเรียนรู้ สี่ เลือกเมนูสตูดิโอ เอ บี โอ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ ได้ตามที่ท่านต้องการ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา